สวัสดีครับ มาล่อเที่ยวอีกแล้ววันนี้ หลังจากที่คลายล็อกมาได้สัก พักหนึ่งแล้ว สถานการณ์โควิดยัง ตึงเครียดอยู่ ใส่แว่นกันทั่ว วันนี้จะไป ไปบางแสน ไปดูซิว่าคนจะเยอะไหมวันนี้ บางแสน วันนี้มีคนละขับนะครับ คนขับ
ครับ คนละครับ
ทักทายคนทักทายหลายคนขับ เออสู้ๆ คนละขับชวนไปเที่ยว
สวัสดีครับง่วงเลย ไปเพชรบุรี ไปหาหมอปลา
วันนี้ออกบ้านสายนะไม่รู้ว่าไปถึงจะมีที่จอดรถด้วย แต่คนไปเที่ยวกันเยอะ ครับ
นี่บ่
ที โอ เอ นะบอก
ฟังฟังพุ่งเลย
ไกลไกลวะ
ไปไป
คือถึงลงมาคือถึงเนาะ
ไปหาที่ดู มาถึงแล้วบางแสน ดูสถานการณ์กัน ดูว่ามีที่จอดรถ
อืม
จากที่เรามากันไม่ได้เตรียมอะไรเลย
สารี
โอ้โห
ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมา
โอ้โห
หายอยู่ดี
เออ
โอ้ภาษาปลายของต้น
ตอนเช้าเราก็ชวนกันมาเลย
หายไม่แห้งแล้วเลย
อีห้า
เห็นไหมคือคือหมดแหละ
จังหวะ คือเหมือนอากาศก็เหมือนฝนจะตก
ไปหาดวอน
ไปเลย วนหาที่จอดกันนะครับ
อ๋อ
มา
ระวังระวัง
เห็นไหมเห็นไหมวันนี้น้ำขึ้นลูกเลย
ระวังระวัง
เราบอกรถส่วนไต้หวันใช่ไหม
อุ้ย
แล้วก็มา
น้องอายเห็นน้ำเลไหมคะ เอาเว้ยเฮ้ย มันมีแดดเว้ย
เอาน้ำจิ้มเลย
เขาไปทางไหนดิ
จะไปไหนไปหาดวอนก่อนไหม
ไปพูดดิหรือว่าว่าจะไปพี่ ว่าเขาไปพี่เด้อ
ไม่รู้ว่า
เนี่ยเนี่ยไอ้น้ำก้นสีแดงน่ะไป เฮ้ย
ไม่ต้องลง โอ้สามคนไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้โห
ผู้ร้าย
อันนี้
ขึ้นแล้วเนี่ย
ถ้ามาหน้าธันวาจะสวยมากน้ำใส ไม่เจอ
น้ำขึ้นให้รีบตักนะฮะ แต่ตักนิ้วดิ
ไปเห็น
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เขียนเลย
ตักไข่ตุ่ม
<laughs> โอ้
โอ้โหนางศาสตร์
รถเยอะเลยแล้วเนี่ย
แดง
ฮะ
นางศาสตร์กันเลย
อะไรก็
นางศาสตร์ไหมเขามีศาสตร์เท่า
เขาพี่สาก็บอก
โอ้
นี่แหละมาบ่เตรียมตัว
กางเต็นท์
เช้ามาจั่งค่อยมา ทักมาชวนกัน เออ มันก็เป็นจั่งซี้แหล้ว
อืม
งานด่วนงานด่วนนะ
ค่ะ
เต็มกันหมดเลยเนี่ย
จะสั่งอาหารเขาก็จะล็อกที่ไว้รออืม เนี่ย
เออดีดิ เราต้องไปติดต่อก่อนบ่
อืมใช่
เราต้องไปติดต่อก่อนนะ
เต็นท์
เขาจะได้เปิดที่จอดรถให้เรา อ่ะเราไปดูก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใครเห็นอะไรยังอืมเห็นไหมคะ เล่นน้ำ
ถือว่าคนมาเยอะนะเนี่ย
มันไม่ช่วย
วันหยุดคนมาเยอะ
มันช่วยน้ำ ที่เราซื้อให้อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อย
เดี๋ยวไม่หรอก
เล่นน้ำนี่หนาวแน่
ไม่หนาวใช่ไหมเด็ก ไม่กลัวไม่
เออโอ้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 หาที่จอดให้มันได้ก่อนเถอะ
มีของเล่นเพียบเลย
ถือว่าคนมาเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันก่อน ว่าเราจะมีที่จอดไหม
จ้า ของเล่นเหรอคะ
ได้ที่จอดรถแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าลูกตัวเองเริ่มสกปรกแล้วเนี่ย เพื่อนแม่
อะไร
เฮ้ยยิ้มได้แล้ว ยิ้มได้แล้ว
อ๋อ จับตัว
สั่งอาหารก่อน
ต้องสร้างอาหารเขาปะ
สั่งละเนาะ
ฮะ
สั่งละเนาะ
ต้องสั่งอะไรของเขา
เนี่ยต้องสั่งอาหาร
ต้องถามบอกเนี่ยอ่าเกือบเกือบเพื่อน เดี๋ยวไปมึงขาดตัวหน่อย ภาษาสุครับ
ไม่รู้
ครับ
ชิวๆกันที่บางแสนตอนนี้เออเป็นยังไงบ้าง
ดีร้อน ร้อนมาก
เออ บรรยากาศดี คนก็มากันเยอะนะ แล้วก็มาชิวๆสบายมันหยุด
โอ้โหอ่ะ แม่ทำมาแล้วเนี่ย
นั่งนี่
นั่งเหนือบุกเข้ามากกับข้าวพอดีนะ
อุ้ยอ้วนลูกตัวเองน่ะ
โอเค วันนี้เรา จะเล่นน้ำทะเลกัน
เม่นดอก
สำหรับคน
เล่นน้ำฝนด้วย
สำหรับคนที่ไม่เล่นน้ำก็
เล่นน้ำฝน
ขอโทษ
เหมือนมาไม่ถึงทะเล กลับกันแล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่คาดคิดถึง
ฝนตก
ฝนตก
สมน้ำนาย
โอ้รวมทั้งน้ำทะเลทั้งน้ำฝน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกสาวไง
บรรยากาศ
เฮ้ย
ฝนตก รถติด
โอ้ แสบป่ะมานี่
จำไม่ขาดว่าได้ว่า
ปิดจกปิดจกฝนตกฝนหยุดเร็วคนที่ไม่ได้เล่นน้ำก็ เล่นน้ำฝนไป
สมน้ำนาย
เดี๋ยวเราจะไปต่อแวะชมที่สะพานสะพานอะไรนะ
สะพานชลมาร
เอ้า โอ้จะเปิดตัวให้อยู่
ชลมาศ
อีกที
ชลมาศวิถีเหรอ
อืม
สะพานใหม่นั่นเองใช่ไหม
ใช่เป็นทางจาก
อ่าสะพานใหม่อ่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานดูซิว่าจะเป็นยังไง
ยางไปไกลเด้อครับ
นี่เกี่ยว
เบิ่งเนาะ
นี่ถามหาเอาขึ้นมาบนแห้งไปไหม
วิวก็จะประมาณนี้ ก็จะเยอะๆหน่อยวันหยุดนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรือพักผ่อนดี เออ
บ่เคยมาตัวนี้ไหม
โอ้ยใส่แว่นตาเสียวอ่ะ เกมเป็นเสือ โอ้ย ปวดรอเลย
เฮ้ยออกไปแล้ว
มานี่มา
นิ่งๆเลยครับ
ทำไมมัน ฮะนี่นะ
ร่องคุณแล้วไง ถ้าเดินสามชั่วโมง
เมื่อเช้านั่งกดเลย
แล้วถ่ายกับพ่อเลยถ่ายกับพ่อ
ปลาเอ๋เลย
หมดแล้วสะพาน
แล้ว
แล้วหมดแล้วลงสะพานแล้ว
ไปตามทางนั้น
ตามทางตามเขาไปเลย
อันนี้จำไม่ได้
ก็ตรงไปเลยตรงตามเขาไป จะไปโผล่เส้นสุขุมวิทแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มาแล้วก็
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวยาวอย่างเดียวเลย โอเค หมดสะพานแล้วจ้า
ไม่หรือว่าถึงพอซื้อ